ก็ขอ เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูปรัชมนัสชยธรรมโม และที่นั่งเป็นประธานอยู่นะขณะนี้คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนฉันทสาโล ซึ่งอาตมาภาพได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน ให้ออกวัตถุมงคล เป็นเลสข้อมือและหัวเลส ชื่อรุ่นพยัคฆ์เงินล้าน จุดประสงค์ก็ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เพื่อที่จะ ช่วยในการที่จะ ดำเนินการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ของทางวัดสระสองตอน โดยได้รับ มงคลนามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาตั้งให้ชื่อว่าศาลาบารมีฉันทสาโล และ เพื่อให้ศาลานั้นดำเนินการได้สำเร็จพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จึงได้มอบมงคลนามอีกเช่นกันในการตั้งชื่อเลสข้อมือรุ่นนี้ว่าพยัคฆ์เงินล้านตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ บอกกล่าวแล้วว่าสิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ เราจะทำสิ่งใดให้สำเร็จได้ประการแรกก็คือจะต้องมีเงินเช่นเดียวกับการสร้างวัดในพระศาสนาก็เช่นเดียวกันซึ่งพระเดชพระคุณได้เมตตากับอาตมาภาพมา หลายสิบปีที่ผ่านมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนั้นได้เมตตาแก่วัดสระสองตอนได้เมตตาแก่อาตมาภาพในการร่วมสร้างวัดขอให้ท่านทั้งหลายที่ร่วมทำบุญหรือว่าร่วมบูชาเลสพยัคฆ์เงินล้านทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญ มีชีวิตสดใสมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในกิจการของตัวเอง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง